มาครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำการซื้อโปรแกรม Adobe ทั้งหลายแหล่นะครับว่ามันจะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกก็มาที่โปรแกรมอะไรล่ะเว็บไซต์ Adobe นะครับลงทะเบียนให้เรียบร้อยเนาะจากนั้นเนี่ยก็มาที่นี่นะครับการอัปเกรดเลย ทีนี้เนี่ยพอเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับมันก็จะมีบุคคลก็คือคนทั่วไปเนาะเราก็มาเลือกโปรแกรมได้นะครับอ่ะอย่างของผมเนี่ยจะชอบใช้เป็นเจ้าตัวของ Premiere Pro นะครับก็จะอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือนอุ้ยถือว่าสูงนะสูงมากนะแล้วก็ถ้าเกิดซื้อแบบ ทุกแอปไปเลยเนี่ยก็แค่1,100เองนะคือซื้อทุกแอปไปเลยถูกกว่านะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมใช้แค่อันเดียวเนาะไม่ได้ใช้อันอื่นเลยเพราะฉะนั้นก็ซื้อแค่โปรแกรมเดียวก็พอก็คือ Premiere Pro ส่วนธุรกิจนะก็คือแบบว่าเป็นองค์กรเนาะมันก็จะสามารถแชร์แบบไฟล์ข้อมูลกันได้นักเรียนและครูก็จะถูกลงมาหน่อยอุ้ยเหลือแค่761 บาทต่อเดือนอันนี้คือถูกมากนะนักเรียนและครูเนี่ยถูกมากนะครับแต่ว่าผมมีที่ถูกกว่านั้นก็คือโรงเรียนและมหาวิทยาลัย single app ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่แค่612 บาทเท่านั้นเองผมเอาแค่นี้แหละถูกสุดเนาะเพราะว่า ตังมีแค่นี้โอเคก็เลือกมานะครับกดเพิ่มตรงนี้นะพอเพิ่มมาแล้วเนี่ยมันก็จะมาที่ตรงนี้แล้วก็ไปจ่ายเงินกันเลยดีกว่าวิธีการจ่ายเงินนะครับทุกคนจะต้องมีบัตรนะครับเป็นบัตร debit card บัตรอะไรก็ได้เนาะ อันนี้เขาก็จะถามว่าเราใช้ทำอะไรเนาะผมก็ใช้เป็นฟิล์มกับ music นะเพราะว่าเราเรียนฟิล์มนะครับก็กดสั่งซื้อออเดอร์ได้เลย612 บาททำเรียบร้อยครับตอนนี้ตัวของ ID ของผมเนาะก็กลายเป็นของแท้เรียบร้อย <laughs> หลังจากลำบากตากตำใช้ของเถื่อนมานะครับก็นะตอนนี้อัปเกรดเป็นของแท้เรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าตาบาปของเราได้หายไปแล้ว <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเกรด Premiere Pro ของเรากันเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวผมใช้สอนใช้อะไรเนาะจะให้แบบมาใช้ของเถื่อนสอนมันก็แบบไม่ได้นะมันรู้สึกแปลกๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโปรแกรมแท้เนี่ยได้มาแล้วเป็นไงนะครับเรียบร้อยครับผมเพิ่งเห็นว่าเสียงไมค์มันแตกๆนะขอโทษทีนะ ตอนนี้ก็ มา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดู โปรเจกต์ของเรากันดีกว่า และนี่ก็คือหน้าตาของ Premiere Pro เวอร์ชัน2022 นั่นเองโอ้ยเจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ยแต่ว่ายังกระตุกแล้วก็ไม่ใช่กระตุกเขาเรียกว่า ยังอ๋อโอเคโอเคโอเค ช่อง Drunk Story โอ้โหทำไมเป็นงี้วะเนี่ยโอเคโอเคครับเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่คลิปหลักของเรากันดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับผมมาสอนการซื้อโปรแกรมเนาะการซื้อโปรแกรมมันดีกว่ายังไงนะครับก็ อย่างแรกเลยคือโปรแกรมมันอัปเดตเสมอเนาะแล้วก็เป็นการอุดหนุนของแท้ด้วยแล้วก็โปรแกรมเนี่ยก็น่าจะมีความเสถียรกว่ามันสามารถแบบทำอะไรได้หลากหลายกว่าประมาณนี้นะครับทำไมผมถึงยังไม่ซื้อแท้ตอนแรกนะเพราะว่าผมอยากลองใช้ดูก่อนว่าผมโอเคกับมันไหมเพราะว่าเงินที่จ่ายไปเนี่ยมันแพงมากมันแพงมากสำหรับคนที่จะมาใช้งานทั่วไปเนาะมันไม่เหมือนกับ Vegas Pro ที่ราคาแค่ 3,000 แต่มันใช้ได้ตลอดอะไรเงี้ยแบบใช้เวอร์ชั่นแบบ Steam หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเนาะก็คือแบบมันแพงเกินไปนะสำหรับช่องเล็กๆที่แบบรายได้ยังไม่เพียงพอมากมายหากินอะไรเงี้ยมันก็เป็นการลงทุนที่ผมถือว่ามันแพงก็ประมาณนี้นะครับถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมหน่อยนะครับ Drunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆวันนี้ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ